โรงเรียนบ้านสองแพรกมิตรภาพที่ 92 เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 เครือข่ายพัฒนาคุณภาพท่าศาลา 3 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนายสุธรรม นวลแป้น เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนตั้งอยู่ทางทิศใต้ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่ประมาณ 5 กิโลเมตร ติดกับถนนทางลัดสายท่าศาลา สนามบินจังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่ 23 ไร่ 2 งาน 74 ตารางวา ในบริเวณพื้นที่ทั้งหมด โรงเรียนได้แบ่งให้หน่วยราชการใช้ประโยชน์เป็นที่ทำการอยู่ด้วย คือ สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ทอง โรงพยาบาลตำบลบ้านสองแพรก ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนตำบลโพธิ์ทอง และนอกจากนั้น พื้นที่ของโรงเรียนยังใช้ประโยชน์ร่วมกับชุมชนในหลากหลายด้าน อาทิเช่น สนามกีฬาชุมชน อาคารศูนย์กีฬาห้องประชุม นอกจากนั้น ในสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด-19 โรงเรียนยังใช้พื้นที่ในสนามให้เป็นศูนย์พักคอย ให้เป็นสถานที่พักรักษาตัวสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวอีกด้วย ในปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ณ วันที่ 25 มิถุนายน ทั้งสิ้น 169 คน เป็นนักเรียนระดับปฐมวัย 19 คน ประถมศึกษา 150 คน จำนวนห้องเรียน 8 ห้องเรียน ชั้นละ 1 ห้องเรียน มีข้าราชการครู 10 คน ผู้บริหาร 1 คน ลูกจ้าง 4 คน วิทยากรอิสลาม 1 คน รวมมีอัตรากำลังครูและบุคลากรทั้งสิ้น 16 คน พอดีตามเกณฑ์ที่ กคศ. กำหนด มีอาคารเรียน 2 ชั้น 2 หลัง อาคารเรียน 2 ชั้นใต้ถุนโล่ง 1 หลัง ศูนย์กีฬา 1 หลัง ห้องสมุด 1 หลัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพ 1 หลัง อาคารชั่วคราวเป็นห้องศูนย์ภาษาอังกฤษ 1 หลัง สนามกีฬา 1 สนาม ห้องน้ำ 2 หลัง 12 ห้อง อาคารอเนกประสงค์สำหรับเป็นโรงอาหาร 1 หลัง เพียงพอตามที่เกณฑ์ สพฐ. กำหนด ประชากรในเขตบริการของโรงเรียน อยู่หมู่ที่ 1 2 และ 3 ของตำบลโพธิ์ทอง ร้อยละ 85 นับถือศาสนาอิสลาม ร้อยละ 15 นับถือศาสนาพุทธ ประกอบอาชีพรับจ้าง เกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ มีฐานะยากจน ปรัชญาการศึกษาของโรงเรียน สุขภาพดี มีความรู้ คู่คุณธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านสองแพรกมิตรภาพที่ 92 จะจัดการเรียนการสอนด้วยเทคนิควิธีหลากหลาย โดยใช้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน ใช้เทคโนโลยีประจำวันและดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กลยุทธ์ในการจัดการศึกษาของโรงเรียนมี 6 กลยุทธ์ด้วยกัน กลยุทธ์ที่ 1 สร้างความเสมอภาคในสิทธิและโอกาสทางการศึกษา กลยุทธ์ที่ 2 พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนมีความสุข เป็นคนดี และเป็นคนเก่ง กลยุทธ์ที่ 3 ส่งเสริมพัฒนาครูให้มีทักษะและความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กลยุทธ์ที่ 4 บริหารจัดการการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล ผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องพึงพอใจทุกฝ่าย กลยุทธ์ที่ 5 สร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือที่ดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ กลยุทธ์ที่ 6 พัฒนาสถานศึกษาให้มีความพร้อมและมีคุณภาพ ตรงตามนโยบายของสพฐ.และกระทรวงศึกษาธิการ จุดเน้นพิเศษสำหรับนักเรียนระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จุดเน้นพิเศษสำหรับนักเรียนระดับปฐมวัยมี 6 ข้อที่สำคัญ จุดเน้นพิเศษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีด้วยกัน 7 ข้อ จุดเน้นพิเศษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 มีด้วยกัน 8 ข้อ จัดแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายงาน ครอบคลุมภารกิจของโรงเรียนทุกๆด้าน งานบริหารวิชาการ มีนางชุติมาโชติกะ ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่าย งานบริหารบุคคล นางจิตราเสียดหนองยูง ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่าย งานบริหารงบประมาณ นางกมลทิพย์หานทอง ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่าย และงานบริหารทั่วไป มีนางสาวเยาวรัตน์สุทธิพันธ์ ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่าย ตลอดจนได้จัดอัตรากำลังครูและบุคลากรเข้าประจำฝ่ายงานต่างๆ ตามภารกิจของงาน และตรงตามความรู้ความสามารถ ครบถ้วนทุกคน รูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนแบบการมีส่วนร่วม 8 ขั้นตอนดังนี้ 1. ร่วมกันกำหนดปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย จุดเน้น ของสถานศึกษาดังรายละเอียดข้างต้น 2. ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาระยะปานกลาง 3 ปี 3. ร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 4. ร่วมกันจัดทำแผนสู่การปฏิบัติ 5. ร่วมกันนิเทศติดตามการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการ 6. ร่วมกันตรวจสอบ ประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการ 7. ร่วมกันรายงานผลการปฏิบัติงานให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ และ 8. ร่วมกันปรับปรุงพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป การบริหารจัดการในช่วงระบาดของเชื้อโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 เนื่องจากเกิดวิกฤตการณ์การระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตั้งแต่เดือนเมษายน 2564 ซึ่งเป็นการระบาดในรอบที่ 3 ในช่วงปิดภาคเรียน ทางโรงเรียนมีความเป็นห่วงถึงความปลอดภัยของนักเรียน ผู้ปกครอง ครู บุคลากร จึงได้แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ทางเฟซบุ๊กของโรงเรียน งดการจัดกิจกรรมที่เป็นการรวมคนหมู่มาก แจ้งข่าวความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับความระบาดและเกี่ยวข้องกับโรงเรียนอยู่เนืองๆ ในส่วนของการบริหารงานก็ได้ดำเนินการพอสังเขปดังต่อไปนี้ งานวิชาการได้ประชุมครูวางแผนเพื่อเตรียมการในการเปิดเรียนแบบออนไซต์ในภาคเรียนไว้เป็นอย่างดี จัดเตรียมตารางสอน หนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบไว้พร้อมสมบูรณ์สำหรับการเปิดเรียน แต่สถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังมีแนวโน้มสูงขึ้น ทางจังหวัดจึงประกาศเลื่อนการเปิดเรียนออกไป จากวันที่ 16 พฤษภาคม เป็นวันที่ 1 มิถุนายน และประกอบกับมีนักเรียนและผู้ปกครองครอบครัวหนึ่งติดเชื้อโควิดจำนวน 3 คน ทำให้มีกลุ่มเสี่ยงโดยรอบเกิดขึ้นประมาณ 50 คน จึงต้องดูแลแก้ปัญหาเรื่องนักเรียนและผู้ปกครองกลุ่มเสี่ยงก่อน ส่วนการเรียนการสอนก็เปิดเรียนแบบ on hand ในวันที่ 1 มิถุนายน 2564 โดยครูได้นัดหมายให้นักเรียนมารับเอกสาร แบบฝึกหัด ใบงาน การบ้านที่โรงเรียน กำหนดให้ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 3 มารับแบบฝึกหัดในวันพฤหัส โดยเหลื่อมเวลากันชั้นละ 1 ชั่วโมง เพื่อลดความแออัด และมีมาตรการป้องกันการติดเชื้ออย่างเข้มข้น ส่วนชั้นป. 4 ถึง 6 ก็มารับใบงานในวันศุกร์ของสัปดาห์ การใช้วิธีนี้เพราะคิดว่าสถานการณ์การระบาดคงจะคลี่คลายเร็ววัน แต่การกลับไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์ไว้ ตัวเลขผู้ติดเชื้อกลับเพิ่มสูงขึ้น โรงเรียนต้องฟังข่าวการติดเชื้อในเขตบริการของโรงเรียน ถ้ามีการติดเชื้อเกิดขึ้น ก็จะงดการรับส่งใบงานในสัปดาห์นั้น จนกระทั่งมาถึงกลางๆเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 เมื่อเห็นว่าสถานการณ์ไม่คลี่คลาย จึงปรึกษาคณะครู และจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ออนดีมานด์ ผสมผสานกัน โดยจัดตารางเรียนให้นักเรียนได้เรียนสัปดาห์ละ 4 วัน วันละ 3 ชั่วโมง กิจกรรม on hand ก็คงยังมีตามปกติในวันและเวลาเดิม เน้นความปลอดภัยของครู นักเรียน ผู้ปกครองเป็นพิเศษ ต่อมาในวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคม 2564 ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้แก่ครู บุคลากรทางการศึกษากลุ่มเครือข่ายโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษาจำนวน 10 โรงเรียน เรื่องการใช้สื่อ เครื่องมือแอปพลิเคชันสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ เรื่องการวัดและการประมวลผล ขณะนี้ครูแต่ละชั้นแต่ละสาระได้เก็บรวบรวมชิ้นงานของนักเรียน เพื่อใช้เป็นหลักฐานสำคัญในการประเมินผลสำหรับภาคเรียนนี้ ส่วนปัญหาความไม่พร้อมของเครื่องมือ สัญญาณก็ยังคงมีอยู่บ้าง แต่ก็ได้การดูแล แก้ไขพอผ่อนคลายไประดับหนึ่ง และเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2564 ทางโรงเรียนได้พิจารณาเห็นถึงสภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ พบว่าประสิทธิภาพในการเรียนของนักเรียนขาดประสิทธิภาพในการเรียนรู้ อัตราการเข้าเรียนลดลง การเรียนรู้ไม่เป็นไปตามตัวชี้วัด อันจะส่งผลเสียต่อการวัดและประเมินผลในปลายภาคเรียนที่ 2 จึงได้เสนอขอเปิดเรียนแบบออนไซต์ต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราช และได้รับอนุมัติให้เปิดเรียนแบบออนไซต์ในวันที่ 17 มกราคม 2565 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จนถึงปัจจุบัน ภายใต้มาตรการเข้ม มาตรการเสริม อย่างเคร่งครัด โดยมีแผนเผชิญเหตุที่ได้ร่วมกันจัดทำขึ้น กรณีมีกลุ่มเสี่ยงหรือมีกลุ่มติดเชื้อเกิดขึ้นในโรงเรียน และเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ก็ได้ขออนุมัติเพื่อเปิดเรียนแบบออนไซต์จากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 ก็ได้รับอนุมัติให้เปิดเพิ่มเติมในระดับชั้นป.4 ถึงป.5 และเปิดเรียนมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับการจัดการเรียนรู้ หลังจากที่ทางโรงเรียนได้พัฒนาครูให้มีองค์ความรู้ในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนให้สอดคล้องกับลักษณะของคนไทยในศตวรรษที่ 21 ก็ได้ปรับวิธีการจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามแนวทางดังกล่าว คือ ระดับชั้นอนุบาลถึงป.3 จัดกิจกรรมโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ชั้นป.4 ถึงป.6 จัดกิจกรรมโครงงานฐานวิจัย โดยกำหนดว่าให้นักเรียนสามารถคิด จัดทำ รายงาน นำเสนอโครงงานตามที่ตนสนใจอย่างน้อย 2 โครงงานต่อชั้นเรียน ซึ่งขณะนี้ทุกชั้นเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงานในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ของสัปดาห์ ซึ่งคาดว่าจะสามารถตอบโจทย์เรื่อง Active Learning สมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 การเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ตรงกับวิถีชีวิตจริงและความสนใจของผู้เรียนเป็นเรื่องใกล้ตัว และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ งานบุคลากร ได้ปรับการทำงานของครูให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดในการปฏิบัติงาน โดยให้มาปฏิบัติงานที่โรงเรียนวันละ 3-4 คน ที่เหลือก็สอนออนไลน์ หรือปฏิบัติงานแบบ Work from Home ส่วนวันพฤหัสบดี ครูชั้นอนุบาลถึงป.3 ต้องมารับมอบใบงานที่โรงเรียน ส่วนชั้นป.4 ถึงป.6 มาปฏิบัติกันในวันศุกร์ ทางโรงเรียนได้กำหนดมาตรการในการมาปฏิบัติงานเพื่อป้องกันการระบาดอย่างเคร่งครัด และไม่พบการติดเชื้อของครู บุคลากร และบุคคลในครอบครัว รวมทั้งได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานเขตพื้นที่ และโรงพยาบาลท่าศาลา ให้ครู บุคลากร แม่ครัว แม่ค้า ได้รับการฉีดวัคซีนครบทุกคน 100% งานบริหารงบประมาณ มีการดำเนินการตามปกติ เบิกจ่ายตามแผนการใช้เงิน ตรงตามระเบียบ และวัตถุประสงค์ จัดทำทะเบียน บัญชี ถูกต้องครบถ้วนเป็นปัจจุบัน รวมทั้งการบริหารงานพัสดุ ซึ่งทางโรงเรียนได้รับการตรวจสอบจากหน่วยงานตรวจสอบภายในวันที่ 21 สิงหาคม 2564 ผลการตรวจสอบมีคุณภาพในระดับดีมาก ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 86.50 คะแนน งานบริหารทั่วไป ในสถานการณ์การระบาดไวรัสโคโรนา โควิด-19 ได้ให้บริการนักเรียนและผู้ปกครองในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. จ่ายเงินสดประเภทต่างๆ เช่น เงินตามโครงการอาหารกลางวัน จ่ายให้นักเรียนเดือนละครั้ง จ่ายเงินให้นักเรียนและผู้ปกครองทุนยากจนพิเศษ ตามรายชื่อที่กองทุนกำหนด จ่ายเงินกองทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 สำหรับนักเรียนเรียนดีและนักเรียนทุกๆ คน 2. แจกอาหารเสริมนมให้นักเรียนได้นำไปดื่มที่บ้าน ครบถ้วนตามจำนวนวันที่กำหนด ให้บริการอาหารโปรตีน แก่นักเรียนทุพโภชนาการจำนวน 50 คน สัปดาห์ละครั้ง ตามโครงการอารยเกษตร ผักยกแคร่ดูแลน้องทุพโภ 3. มอบถุงยังชีพแก่นักเรียนและครอบครัวที่ติดเชื้อโควิด-19 และนักเรียนกลุ่มเสี่ยง 4. จัดอาหารเสริม ขนม ให้นักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงและถูกกักตัวที่โรงพยาบาลท่าศาลา จำนวน 25 คน เป็นเวลา 7 วัน 5. แจกชุดชมรมให้กับนักเรียนด้อยโอกาส ขาดแคลน คนละ 1 ชุด อุปกรณ์การเรียน เสื้อผ้านักเรียน ตามโครงการเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผลการสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ผลการทดสอบ NT ปีการศึกษา 2564 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนร้อยละเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของเขตพื้นที่ของจังหวัด ของศึกษาธิการภาค ของสังกัด และสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศถึง 2 กลุ่มสาระ โดยครูผู้สอน ผู้บริหาร และนักเรียน ได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 และสพฐ.ให้เป็นโรงเรียนนำร่อง โรงเรียนคุณภาพของชุมชน ซึ่งได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ได้สร้างความเข้าใจแก่ครูและผู้มีส่วนร่วม วางผังในการพัฒนาไว้อย่างครบถ้วน ในเบื้องต้นได้รับเงินงบประมาณ 17,000 บาท ได้ใช้จ่ายสำหรับการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร เมื่อวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคม และได้จัดสรรอีกจำนวน 350,000 บาท ซึ่งได้นำไปบริหารให้ตรงกับตัวชี้วัดโรงเรียนคุณภาพจำนวน 8 ตัวชี้วัด โรงเรียนต้นแบบนำร่อง อารยเกษตร โคกหนองนา น้ำใจและความหวัง การปลูกผักยกแคร่ ดูแลน้องทุพโภชนาการ ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบนำร่อง ตามโครงการอารยเกษตร โคกหนองนา แห่งความหวังและน้ำใจ ซึ่งได้ดำเนินการในเรื่องการปลูกผักยกแคร่ เพื่อดูแลน้องนักเรียนทุพโภชนาการ เบื้องต้น เพื่อฝึกทักษะวิชาชีพทางการเกษตร สร้างรายได้ระหว่างเรียนให้นักเรียน ต่อมาก็นำรายได้จากการขายผักไปแปลงเป็นอาหารโปรตีน เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่มีน้ำหนักและส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ ซึ่งมีประมาณ 50 คน โครงการนี้จะสามารถขยายจำนวนแคร่ให้มีจำนวนมากขึ้น และสามารถเปิดตลาดจำหน่ายอย่างเต็มรูปแบบในโอกาสต่อไป โรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 ได้มาศึกษาดูงานเมื่อเดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 ดังนี้ 1. ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนวัดโมคคัลลาน 2. ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านชุมขลิง 3. ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านในเขียว และ 4. ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนวัดหมาย